สวัสดีค่ะ น้องปาล์มพารีวิวนะคะ วันนี้น้องปาล์มจะพามาที่ร้านกาแฟ Love is Cafe โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าในร้านจะมีอะไรบ้าง เอาละค่ะ ตอนนี้ปาล์มก็ได้เข้ามาอยู่ในร้าน Love Is เรียบร้อยแล้วนะคะบรรยากาศสวยมากๆค่ะ คลาสมาก บรรยากาศดีเวอร์อ่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายขาดคาเฟอีนค่ะ ต้องการกาแฟ แต่เขาบอกว่าที่นี่กลมกล่อมนะคะ ช็อตนี่เลือกได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอเคค่ะ Love is ของเรานี่นะคะ มีทั้งหมด 2 ชั้นนะคะ นี่บันไดสำหรับลูกค้าที่ชอบความสูง หรือว่าชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ ต้องขึ้นชั้น 2 เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชั้น 2 มีอะไรนะคะ ค่ะร้านกาแฟ Love Is ของเรานะคะ นอกจากจะมีกาแฟเค้กแล้วก็ไอศครีมนะคะ ไอศครีมนี่ทำเองด้วยนะคะทำเองปั้นกับมือโอ้ไม่ใช่ ก็ยังจะมีรายการอาหารนี้นะคะ ก็จะมีอาหารตามสั่ง มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ของว่าง อย่างเช่นไข่กระทะ แล้วก็สเต็ก เขาครบวงจรจริงๆอะ Love Is ตอบโจทย์มากๆอะน่าเข้ามาจริงๆอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอเคค่ะ เรามาดูเบเกอรี่กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็มีเค้กนมสด มีเค้กกาแฟ แล้วก็เค้กช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีคุกกี้น่ากิน มีเค้กชานมด้วยอ่ะ เราไปสั่งกันดีกว่า โอ้โห ไอศครีม น่ากิน ช็อกโกแลต ลูกพีชกล้วยหอม สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ชีสเค้ก ส้ม น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ไอศครีม พี่มากค่ะ ไม่ใช่นะคะ นี่อยู่ในเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์สวยมากเลยอะกับการดีไซน์โหไม่ว่าจะเป็นการชงกาแฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ข้างหน้าเย็นอะเย็นสบาย รู้สึกแบบดีไซน์ได้สุดยอดมากๆเลยอะ น่ากินมากเลยข้างหลังอะถ้าจิกอะไรได้ก็จะจิกไปกิน พี่ปอนอยู่ไหนเนี่ย ไม่อยู่ด้วยจัดการ สวัสดีค่ะพี่ปอน
สวัสดีครับ
ร้านพี่ปอนมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่ปอนเนี่ยช่วยโปรโมทร้านหน่อยได้ไหมคะว่ามีร้านมีอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับผมก็ร้าน Love Is Cafe นะครับมีทั้งเบเกอรี่ไอศครีมแล้วก็กาแฟ แล้วก็มีอาหารด้วยครับ
ค่ะมีอะไรมีหลายเมนูเลยด้วยนะคะมีทั้งอาหารแล้วก็ของว่างใช่ไหมคะมีอาหารตามสั่งด้วยแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยอย่างที่ปาล์มบอกเอาไว้ตอน
ครับผม
ช่วงต้นรายการนะคะ
ครับ
แล้วก็มีไอศกรีมด้วยไอศกรีมนี่พี่ปอนทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ homemade เจลาโต้ครับ
โอ้ว้าวโอเคเดี๋ยวจะได้ไปชิมนะคะรอชิมอยู่ <laughs> โอเคค่ะแล้วพี่ปอนคะถ้ามีบัตร
ครับ
SOAD มาเนี่ยพี่ปอนให้อะไรกับบัตร SOAD บ้างคะ
ก็มีพกบัตร SOAD มานะครับมีส่วนลดทั้งหมด10%ครับของทางร้านทุกรายการเลยครับ
ทุกรายการนะคะทั้งเครื่องดื่มเนาะแล้วก็เบเกอรี่แล้วก็ไอศกรีมนะคะลด
ครับผม
10%นะคะโอ้
Preview. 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 Preview.
เอาละค่ะตอนนี้ปัมก็ได้มาอยู่กับพี่ปอนสุดหล่อของเรานะคะ
ครับ
พี่ปอนช่วยแนะนำเมนูให้ปัมหน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างอันนี้เป็น
ได้เลยครับ แฮมสเต็กครับ
แฮมสเต็กนะคะอันนี้เป็น
black coffee ครับ
black coffee โอ้โหน่ากินมากๆแล้วก็อันนี้เป็นอะไร
ไอศครีมเจลาโต้ครับ
ไอศครีมเจลาโต้นะคะอะไรโต้โต้นะคะอีกทีสิคะ
ไอศครีมเจลาโต้ครับ
เจลาโต้นะคะอันนี้เป็นเค้กนะคะเค้กอะไร
สตรอเบอรี่ชีสเค้กครับ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กแล้วก็มี
ไข่กระทะครับ
ไข่กระทะนะคะแล้วก็อันนี้เป็น
คาปูชิโน่ครับ
คาปูชิโน่นะคะคุณพี่ปอนคะ
ครับ
พี่ปอนใช้แจกันมาทำเป็นแก้วกาแฟเหรอคะ
ไม่ใช่ครับเป็นแก้วกาแฟครับ
อ๋อเป็นแก้วกาแฟนะคะโอ้พี่ปอนนะทรงสวยมากๆค่ะน่ากินไปหมดเลยนะคะพี่ปอนเดี๋ยวปาล์มของเราเป็น
ครับผม
black coffee นะคะลองดูก่อนว่าเป็นยังไง
ครับผม
เหมือนโค้กใส่นมอะ โอ้ไม่ใช่ค่ะ black coffee นะคะเป็นรายการที่ขายดี คาปูชิโน่นะคะ กลมกล่อมมากๆค่ะ
ครับ
มีแต่ของอร่อยนะคะที่ร้าน
Love Is Cafe ครับ
Love Is Cafe นะคะมาดูไข่กระทะกัน อร่อยอ่ะ พี่ปอนไปแล้วเราก็ไม่ได้กินหิว โอ้โหได้เจ้าของร้านปอนต้องชิมเอง อันนี้เป็นน้ำจิ้มใช่ไหมคะน้ำจิ้มของ
ใช่ครับผมครับผม
จิ้มค่ะจิ้มจิ้มลงจุ่ม แฮมสเต็ก
ครับ
ใช่ไหมคะ อร่อยอ่ะโอเคค่ะพี่ปอนงั้นตอนนี้ก็คือร้านอาหารของพี่ปอนเนี่ยอร่อยมากๆทุกชนิดเลยนะคะแล้วก็บรรยากาศเนี่ยสวยมากๆก็งั้นตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆอย่าลืมเข้ามาอุดหนุนกันนะคะพี่ปอนที่ร้าน
Love Is Cafe ครับ
Love Eat Cafe นะคะขอบคุณมากค่ะ พี่ปอน สักคำ อะไรนะคะ
ไอศครีมเจลโต้ครับ
สักคำนะคะ ต้องไม่มีปัญหากับแฟนพี่ปอนนะคะ